สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า
ขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ค่ะ
ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศวันนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สิบเก้าถึงห้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงแปดสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า เอ คิว ไอ อยู่ที่ สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมาก แต่มีบางพื้นที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ คือพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ สาเหตุจากการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามประกาศของจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนจุดความร้อนสะสมในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จุดอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สามสิบเก้า จุด เขตสปก สิบแปด จุด พื้นที่ป่าสงวน ยี่สิบเจ็ด จุด พื้นที่ริมทาง หนึ่ง จุด พื้นที่การเกษตร สิบแปด จุด พื้นที่ชุมชนและอื่นๆ สิบสี่ จุด ในส่วนของการปฏิบัติงานชุดรณรงค์มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ประสานสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เพื่อประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งและอันตรายที่เกิดจากฝุ่นควัน ชุดรณรงค์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด ทำการประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ณ อำเภอปางมะผ้าและอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ณ ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ห้องวอลลุ่มองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับ